สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วอยู่กับช่องซอเดเซอร์ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องอัน หัวแต่อันจัดเต้นจัดหยังพี่ฮอตดีแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้ก็สิไปอัน อาบน้ำอาบหยังมาจัดของของผู้เจ้าของนะครับ เดี๋ยวตรวจความเรียบร้อยเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดข้างใน ก่อนจะออกจากเต็นท์ต้องตรวจความเรียบร้อย โอเค อันนี้เป็นเต็นท์ของพี่ฮอตดี้นะครับที่อัน ซอนรับผิดชอบอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับของเต็นท์ไอฮอตนะครับพี่น้องเดี๋ยว พาพี่น้องย่างเบิ่ง ป๊าด โปสเตอร์เพิ่น อุ๊ยพี่น้องพุ่นเดี๋ยวไปก็เห็นเต็นท์มานะ เวทีตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องแล้วแล้วนะครับ คือเหลืออีกบ่กี่อย่างเหลือแค่เซตไฟเซตเครื่องเสียง นี่อัน <coughs> อันนี้จะเป็นของพี่อ้อมแอมกับพี่ปันปันนะครับโซนทางนี้ พาพี่น้องย่างมาเบิ่งทางพี่ก่อน ทางพี่ก็สิเป็นของน้องมานะ อันนี้น่าจะเป็นของ แม่รุ่งนภานะครับ นี่อันนี้สิเป็นของเอกอภิวัตร ของน้องฟิล์ม อืด เนี่ยพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เปิด สิเปิดเบิ่งกันนะข้างในเป็นจั่งใดเนาะ ปืด บ่ได้มายามหลายมื้อ คือเป็นอันนี้แท้เนาะบ่ได้มายามหลายมื้อนี่เนาะ เอ้า เบิ่งรอบๆเต็นท์เพิ่นก่อน ป๊าด เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเต็นท์นั่น บักหลามานะน้อยของพ่อๆแม่ๆ FC ปื๊ด เป็นจั่งใดน้อ บ่ได้มาหาหลายมื้อนี่เป็นจั่งใดน้อ คิดฮอดพี่บ่น้อนี่ บ่ได้มาหาหลายมื้อนี่คิดฮอดอ้ายบ่ บ่ว่าสิบ่ได้มาหาหลายมื้อก็ยังยืนอยู่ซื่อๆ บ่ปากคือเก่าพี่น้อง เพิ่นยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่ <laughs> มื้อเช้าเพิ่นก็ฮ้องถามอยู่ ซอนย่างไปอาบน้ำ พี่ซอนเป็นจั่งใด ไข้ขึ้นไป ไข้แล้ว ซอนฉีดยาสองเข็มดีขึ้นแล้วนะครับ น้องเอิ้นถามมื้อเช้านี้ เป็นจั่งใดก็ว่า บ่ได้มาหาหลายมื้อนี่ก็สิบ่เว้านำแหน่บ่ ฮะ มานะ ซุมื้อนี้พี่น้อง ซุมื้อนี้เพิ่นเริ่มแต่งหน้าแต่งหยังสวยขึ้นเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้เรื่องแต่งหน้าแต่งหยังเพิ่นแต่งหน้างามขึ้น เพิ่นสิมาย่างมาถาม แต่งหน้าสวยบ่มื้อนี้ แต่งหน้าสวยบ่ เป็นจั่งใด มานะแต่งหน้างามบ่ ผมแต่งหน้างามขึ้นบ่ เพิ่นสิมาถามตลอด คุมื้อนี้เพิ่นมีความพัฒนาขึ้นหลายแฮง เอาให้พี่น้องเบิ่ง ให้หายคิดฮอด กลับมาแล้วเด้อพี่น้อง กลับมาแล้ว นี่ล่ะ มาถ่ายอันนี้พี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้ มายืนเว้ากับอันรูปให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อน <laughs> จักหน่อยก็สิไปอาบน้ำเตรียมขึ้นแสดงแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เราทำการแสดง 1 ทุ่มครึ่ง 1 แม่นบ่ฮึ ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ทำการแสดง เอา มื้อแลงพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ
ทีมงานการแสดงกว่า 130 ชีวิตบนเวทีการแสดง แดนเซอร์สาวสวย ลำเพลินไอดอลโชว์ น้องอุ๋งอิ๋ง ฉายานางฟ้า
พี่ผู้จัดการโพสต์เพิ่นก็จัดการเกิบจัดการหยังให้เรียบร้อย มาก็คือได้ขึ้น ถ้าขึ้นเต้นอย่างเดียวเลยนี่ คุณมานะนี่ คุณมานะก็บ่เว้านำ ยืนบ่ปากบ่ติงบ่หยัง คือว่าเครียดให้บ่มาหาหลายมื้อบ่ คือบ่เว้านี่ <laughs> ผู้พุ่นกับพุ่น น้องฟิล์ม โปสเตอร์เต็มเต็นท์เลยพี่น้อง ตัดปัญหายามเขามาหาศิลปินนะครับ ก็สิบ่ได้ถามว่า เต็นท์มานะอยู่หม่องใดพี่ เต็นท์มานะเต็นท์ใด เต็นท์น้องฟิล์มเต็นท์ใด ก็สิบ่ได้ถาม เต็นท์อ้ายฮอดดี้เต็นท์ใด เต็นท์พี่ออมแอม เต็นท์พี่ปันปันอยู่ไส ก็สิบ่ได้ถามเด้พี่น้อง ย่างเข้ามาก็สิเห็นรูปเลย ก็สิมีโปสเตอร์เลย จั่งบ่ได้ถามกันยาก ลางเทื่อเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นกางอยู่ไสเนาะ เต็นท์ก็ได้ เราก็ได้ย่างหารูปเลยพี่ นำเต็นท์นำหยังนั่นก็สิมีรูปศิลปินแต่ละคนแต่ละคน เฮ็ดดีคักพี่น้อง เฮ็ดดี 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 เฮ็ดเลิศ เฮ็ดดี เฮ็ดดีหลาย เฮ็ดประทับใจ เอาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกัน กลับมาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว เพราะว่าสภาพร่างกายซอนตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็สิเหลือยังแค่ยังเพลียๆ เพราะว่าบ่ได้ ช่วงว่างหั้นเนาะ มันก็บ่ได้ มันพักผ่อนอยู่ มันก็บ่ได้ถือว่าพักผ่อนเต็มที่เนาะ มันไข้ มันบ่สบาย มันก็นอนบ่หลับบ่หยัง ก็ยังเพลียๆ อยู่ ก็รู้สึกแค่เพลียซื่อพี่น้อง กับเสียงก็ยังกลับมาบ่ได้เต็มร้อย ประมาณ 80% แล้วล่ะ ร่างกายตอนนี้ก็ประมาณ 90% แล้ว โอเคแล้วพี่น้อง ก็บ่ได้ห่วงได้หยังแล้ว ก็ทำงานได้ปกติธรรมดานะครับพี่น้อง ไข้ก็น่าจะเซาแล้ว ก็อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อแลงจั่งพ้อกันใหม่คลิป เดี๋ยวเจ้าสิมาย่างเสิร์ฟๆ เบิ่งน้อง แต่ก็ยังบ่กล้าเข้าใกล้หลายดอกพี่น้อง ยังบ่ได้อันนั้นเจ้าของปานใด เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ